เอาหิมะ นี่เมื่อกี้ไปเก็บหิมะมา เอามาเดี๋ยวจะเอามาต้มดูว่ามันเป็น work ไหม work ไหม <laughs> หิมะต้ม โอเคเดี๋ยววันนี้มาลองเดี๋ยวจะเอาดูว่าเฮ้ยถ้าเอาน้ำร้อนอะราดลงไปในตรงเนี้ยอยู่ตรงหิมะที่มันเป็นกองๆอยู่
นี่น้ำร้อนควันขึ้นเลยนะเนี่ย
มันพอคันขึ้นว่ามันจะแบบละลายป่ะ มันก็แค่ละลายแบบแค่นี้ป่ะ มันอย่างเงี้ย
คือเดอะสโมกสับหรือเปล่าเนี่ย
มันแค่นี้เองเนี่ยดูดิเป็นเหมือนปะการังเลย ดูเป็นเหมือนปะการังเลย